I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับชนาธิปเปิดใจสู้ถวายหัวให้สมเกียรติทีมชาติไทย ชนาธิปสงกระสินเมสซี่เจนะฮะไลฟ์สดคุยกับวูดดี้เกิดมาคุย ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเปิดใจทุกคนอยากเข้ารอบให้ลึกๆกว่านี้ที่เราไม่รู้อีก4 ปีข้างหน้าจะได้มาเล่นรอบสุดท้ายอีกหรือไม่เตรียมสู้ถวายหัวเหมือนเป็นเรือเที่ยวสุดท้ายบนเวทีใหญ่ระดับเอเชียลั่นชัดเจนพร้อมรบให้สมเกียรติที่มีตราธงชาติไทยปักบนหน้าอกซ้ายนะฮะ ความเคลื่อนไหวในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายของช้างศึกเอเชียนคัพ 2019 ระหว่างทัพช้างศึกทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนในวันอาทิตย์ที่ 20 มกราคมในปี 2562 ที่จะถึงนี้นะฮะเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินได้ออกมาเปิดใจถึงความรู้สึกและความพร้อมก่อนเกมดวลกับทีมชาติจีนผ่านไลฟ์สด Woody Talk นะฮะหรือว่า Woody เกิดมาคุยในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าวันนี้เพิ่งได้ดูวิดีโอการเล่นของจีนทุกคนไม่มีความตื่นเต้นที่จะลงไปในสนามเมสซี่เจกล่าวเริ่มผมและพวกเพื่อนทั้งทีมแค่รู้สึกอยากจะลงเล่นและอยากเข้ารอบอีกอยากเข้ารอบไปลึกๆเล่นเพื่อตราโลโก้ทีมชาติไทยที่ติดอยู่บนหน้าอกเสื้อฝั่งซ้ายเพื่อแฟนฟุตบอลถ้าเราทำได้เราจะได้สร้างประวัติศาสตร์ได้อีกผมไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วเพราะว่า4 ปีมีแค่ครั้งเดียวถ้าอีก4 ปีข้างหน้าผมก็ไม่รู้เลยว่าข้างหน้ามันจะเป็นอะไรหรือว่าจะได้มาเตะอีกหรือเปล่าจะเจ็บหรือเปล่าหรือฟอร์มดีหรือไม่แต่อยากให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้พวกเรามีความสามัคคีกลมเกลียวทั้งนักเตะและสตาฟโค้ชทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างที่บอกมันเหมือนกับเป็นเรือเที่ยวสุดท้ายในรายการใหญ่ระดับเอเชียครั้งหน้าพี่ๆแม้กระทั่งตัวผมเองก็อายุเยอะขึ้นแล้วอีก4 ปีข้างหน้าก็จะอายุ30 กว่ากันแล้วและก็ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสเข้ามารอบสุดท้ายอีกหรือไม่เพราะฉะนั้นในศึกเอเชียนคัพครั้งนี้เหมือนเป็นการเล่นครั้งสุดท้ายและผมเพื่อนร่วมทีมเตรียมทุบหม้อข้าวเล่นกันแบบเต็มที่ไม่มีอะไรค้างคาใจแน่นอนผมพร้อมสู้และเล่นเพื่อชาติที่ผมรักครับชนาธิปกล่าวเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ